สวัสดีครับอยู่กับผมทีมนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราพูดถึงลักษณะชั้นต่างๆของมหาสุสานนาซาริก ครบทั้ง สิบ ชั้นกันแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงเหล่า เอ็น พี ซี หรือผู้พิทักษ์ชั้นที่ประจำอยู่ในแต่ละชั้นกัน โดยในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแค่เบื้องต้นกันก่อน ส่วนในเรื่องรายละเอียดของสกิล เดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกที เพื่อไม่ให้เนื้อหาเนี่ยกว้างจนเกินไป ในเกม Yggdrasil นั้นการสร้าง เอ็น พี ซี แบบจำเพาะเจาะจงลงละเอียด อย่างเช่นเหล่าผู้พิทักษ์ชั้นของนาซาริก มีขีดจำกัดเลเวลรวมที่แต่ละกิลด์จะสามารถสร้างได้อยู่ โดยมีขีดจำกัดเลเวลเริ่มต้นที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ เลเวล แต่เนื่องจากกิลด์ไอซ์อูนโกพิชิต dungeon มหาสุสานนาซาริกได้ จากการบุกโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว จึงทำให้ได้โบนัสเลเวลมาอีก ห้าร้อย เลเวล รวมเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เลเวล ซึ่งเกือบจะเทียบเท่า เก้า dungeon ชั้นนำของอิกดราซิลที่ สามพัน เลเวลนะครับ โดยผู้พิทักษ์ของกิลด์ไอซ์อุนโกนั้นจะแบ่งออกเป็นผู้พิทักษ์ชั้นที่เป็นหัวหน้าของแต่ละชั้น แล้วก็จะมีผู้พิทักษ์พื้นที่ที่พิทักษ์พื้นที่ส่วนหนึ่งของชั้นนั้นๆ ผู้พิทักษ์พื้นที่ยังเปรียบเสมือนเป็นลูกน้องของผู้พิทักษ์ชั้นอีกที ผู้พิทักษ์ชั้นที่ หนึ่งถึงสาม เชลเทียบลัดฟอร์เรน เผ่าพันธุ์พิสดาร แวมไพร์ที่แท้จริง และเธอก็เป็น undead ด้วย ฉายา วาลคิรีสีเลือด เพศหญิง ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร เชลเทียถูกสร้างโดย เปโรรอนชิโน หนึ่งใน สี่สิบเอ็ด ผู้สูงส่ง โดยการออกแบบของเธอสะท้อนมาจากความชอบในเรื่องลามกของเปโรนชิโน เพื่อสะท้อนถึงนิสัยส่วนนี้ของเขา เปโรนชิโนเป็นคนที่ชื่นชอบในเกมลามกเอามากๆ เชลเทียจึงถูกตั้งค่าในลักษณะนิสัยส่วนนี้ลงไปซะส่วนใหญ่ ทั้งทำให้สนุกสนานกับรสนิยมทางเพศแบบต่างๆ และยังตั้งให้เชลเทียไม่ถูกกับออร่าเหมือนกับพี่น้องที่ไม่ถูกกัน แต่ว่าทั้งคู่นั้นรักกันดีนะครับ เพราะว่าออร่าถูกสร้างโดยบุคุบุคุชากามะ ซึ่งเป็นพี่สาวของเปโรรอนชิโนในชีวิตจริง ในฐานะของแวมไพร์ที่แท้จริง เชลเทียภาคภูมิใจในหน้าที่ผู้พิทักษ์ชั้นของตนเองมาก และเป็นคนที่ภักดีต่อท่านอายอย่างสูงสุด เธอเป็นคนที่ไม่อดทนหากล้มเหลว ถ้าคนรับใช้ทำให้เธอผิดหวัง เธอก็ไม่ลังเลที่จะกำจัดทิ้ง ยกเว้นแต่ว่างานนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะสำเร็จตั้งแต่แรก ถ้าหากเป็นตัวเธอเองที่ล้มเหลว เธอจะเอาแต่โทษตัวเอง และตกอยู่ในอาการเศร้าซึม เหมือนตอนที่ถูกควบคุมจิตใจ และเข้าต่อสู้กับท่านอาย หลังจากเรื่องที่ผิดพลาด เชลเทียนั้นก็รอบคอบมากยิ่งขึ้น เพื่อพยายามพิสูจน์ตัวเองว่ามีคุณค่าต่อท่านอายผู้เป็นนายเหนือหัว และก็เพื่อมหาสุสานนาสริก อีกความลับหนึ่งของเชลเทียก็คือ เธอไม่มีหน้าอกนะครับ ทั้งหมดนั่นคือแผ่นฟองน้ำทับกันหลายชั้น เมื่อเข้าสู่สนามรบ เชลเทียจะสวมชุดเกราะสีเลือด หมวกรูปหงส์ที่เปิดเผยใบหน้า และมีปีกที่ชุดเกราะ ส่วนในร่างของแวมไพร์ที่แท้จริงนั้น รูปร่างอัปลักษณ์พิสดาร เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูน่ากลัว ปากกลมอ้ากว้าง ลิ้นยาว ดวงตาเปล่งแสงผิดมนุษย์ รูปร่างหลังค่อมคล้ายกับลิง มีกรงเล็บที่มือและเท้า พร้อมออร่าที่ดูน่าหวาดกลัว เชลเทียคือผู้พิทักษ์ชั้นที่แข็งแกร่งที่สุดที่กิลสร้างเองนะครับ ผู้พิทักษ์พื้นที่เคียวฮุโค ฉายา ถิ่นฐานอัปลักษณ์ เผ่าพันธุ์พิสดาร แมลงเวท ซึ่งเป็นแมลงสาบนะครับ ผู้พิทักษ์ชั้นที่สี่ กาเกนทัว เผ่าพันธุ์พิสดาร โกเลมยักษ์ ฉายา โกเลมกลยุทธ์ ถ้าพูดถึงเรื่อง status แล้วก็ กาเกนทัวนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าเชลเทียซะอีก แต่ทว่ากาเกนทัวนั้นไม่ได้เป็น เอ็น พี ซี ที่กิลสร้าง แต่มาจากโบนัสชัยชนะบางอย่าง ทำให้ตำแหน่งผู้พิทักษ์ชั้นที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้ จึงตกเป็นของเชลเทีย กากันทัวเป็นโกเลมขนาดใหญ่พิเศษ มีความสูงมากกว่า สามสิบ เมตร มันก็ดูน่ารักดี ถ้าหากมองข้ามขนาดของมันไป กาแกนทัวมีเบ้าตากลม หน้าอกเรืองแสงด้วยเส้นสีแดงราวกับรูปหัวใจ กาแกนทัวนั้นไม่มีสติปัญญา จะเคลื่อนไหวตามคำสั่งที่ได้รับจากท่านไอเท่านั้น ผู้พิทักษ์ชั้นที่ห้า โคคิวทัส เผ่าพันธุ์พิสดาร แมลงนักรบ เวอร์มินลอร์ด ฉายา ผู้ปกครองธารน้ำแข็ง โคคิวทัสเป็นผู้พิทักษ์ชั้นที่ห้า ถูกสร้างโดยบูจินทาเคมิคาซึจิ หนึ่งใน สี่สิบเอ็ด ผู้สูงส่ง เขาถูกตั้งค่าให้มีความรู้เกี่ยวกับอาวุธทั้งหมดของ สี่สิบเอ็ด ผู้สูงส่ง แม้จะไม่เคยเห็นของจริงก็ตาม จนกระทั่งท่านอายนำมาใช้ในการต่อสู้กับเชลเทีย โคคิวทัสเป็นนักรบที่ภาคภูมิไปด้วยเกียรติยศ เขาเคารพคู่ต่อสู้ทุกคน และเมื่อเขาสู้ชนะ โคคิวทัสจะเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้มาเป็นของสะสมในคอลเลกชัน บางครั้งก็เก็บศพเหล่านั้นเอาไว้ด้วย เป็นเหมือนกับถ้วยรางวัล เขาเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคน โดยไม่แบ่งแยกว่าแข็งแกร่งหรืออ่อนแอ โคคิวทัสมีรูปร่างสูงใหญ่ถึง สองจุดห้า เมตร ลักษณะคล้ายแมลงเดินสองขา ผสมระหว่างตั๊กแตนกับมด หางยาวกว่าส่วนสูงสองเท่า ปกคลุมด้วยหนามน้ำแข็ง มีขากรรไกรที่ทรงพลัง สามารถหักแขนคนได้ เขามีสี่มือ ถืออาวุธต่างกัน ได้แก่ หอกสีเงิน กระบองสีดำเรืองแสง และดาบคาตานะ คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธของบุจินทาเคมิคาซึจิ โคคิวทัสแผ่พลังความเย็นที่รุนแรงจนหายใจไม่ออก ร่างของเขาหุ้มด้วยเกราะกระดูกแข็งสีฟ้าซีด ที่ดูเหมือนผงเพชรเปล่งแสง ไหล่และหลังมีลักษณะเหมือนกับภูเขาน้ำแข็ง โคคิวทัสมีความภักดีต่อท่านไอผู้เป็นนายมาก เขาให้เกียรตินักรบทุกคน ไม่เหยียดหยามศัตรู และเปิดใจรับคนนอก หลังจากพ่ายแพ้ในการสั่งแผนรบ เขาเริ่มไตร่ตรองตนเอง และเป็นผู้ที่กล้าตัดสินใจรับผิดชอบในหน้าที่มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในการดูแลหมู่บ้านลิซาร์ดแมน แม้จะภาคภูมิใจในหน้าที่ แต่ก็อดอิจฉาผู้พิทักษ์คนอื่นๆอยู่บ้าง เพราะว่ากลัวจะทำให้เจ้านายผิดหวัง เขายอมสละชีวิตหากเพื่อเป็นการรักษาเกียรติของนาสริก หลังจากสงคราม โคคิวทัสกลายเป็นครูฝึกนักรบที่ดี เขาฝันถึงการที่จะได้รับเกียรติในการฝึกทายาทของท่านอาย ถ้าหากว่ามี และยังฝันที่จะได้ดวลดาบกับบูจินทาเคมิคาซึจิ ผู้สร้างของเขาอีกด้วย ผู้พิทักษ์พื้นที่นิโรนิสเพนคิว เผ่าพันธุ์พิสดาร ตัวกินสมอง ฉายา อาชีพวิกลจริต เธอคือผู้พิทักษ์พื้นที่ที่ชั้นใต้ดินของคุกน้ำแข็ง เป็นหน่วยข่าวกรองพิเศษ มีหน้าที่ในการทรมานนักโทษ นิโรนิสเป็นผู้รับผิดชอบในด้านการทรมานและสืบค้นข้อมูลจากนักโทษ เธอมีความสุขที่ทำให้ผู้อื่นนั้นเจ็บปวดทรมาน และโปรดปรานสมองเป็นอาหาร เธอเป็นคนพูดมาก มักพูดคุยกับเหยื่ออย่างสบายๆ ระหว่างเตรียมเครื่องทรมาน และมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ถึงขั้นที่คิดว่าตัวเองนั้นสวยกว่าเชลเทียและอัลเบโด ผู้พิทักษ์พื้นที่อีกคน นิเกรโด เผ่าพันธุ์พิสดาร undead เธอคือพี่สาวคนโตของอัลเบโดและรูเบโด นิเกรโดถูกคุมขังอยู่ในคุกแช่แข็ง และทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ชั้นอยู่ในที่นี้ด้วย เอ้ย เป็นผู้พิทักษ์พื้นที่นะครับ เธอได้รับการปล่อยตัวตามคำขอของยูริอัลฟาเพื่อให้ไปทำหน้าที่ดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งใหม่ในเอรันเทล ด้วยหน้าตาที่ดูน่ากลัว เหล่าสมาชิกกิลด์จึงตกใจกลัว และเผลอโจมตีใส่เธอในบางครั้ง เธอเป็นคนที่จิตใจดีและมีเมตตามาก โดยเฉพาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่าสองปี ถ้าหากอยากเข้าไปคุยกับเธอ โดยไม่อยากให้เธออาละวาด ควรนำตุ๊กตาเด็กทารกติดมือไปให้กับเธอด้วย ผู้พิทักษ์ชั้นที่หก สองพี่น้องดาร์กเอลฟ์ ฝาแฝดออร่าและมาเร คนแรก ออร่าเบลลาฟิโอลา เผ่าพันธุ์ดาร์กเอลฟ์ ฉายา เทมเมอร์ผู้ดื้อรั้น เธอเป็นพี่สาวฝาแฝดของมาเร ถูกสร้างขึ้นโดยบุคุบุคุชากามะ หนึ่งในสี่สิบเอ็ดผู้สูงส่ง ในฐานะผู้ฝึกสัตว์และผู้พิทักษ์ป่า อีกทั้งเธอยังเชี่ยวชาญในการฝึกสัตว์มายาอีกด้วย ออร่าเป็นเพศหญิงที่ลักษณะนิสัยและการแต่งตัวเหมือนกับผู้ชาย เนื่องจากความชอบของผู้สร้าง เธอมีผิวสีเข้มและหูแหลม เป็นลักษณะเด่นของดาร์กเอลฟ์ เธอมีผมสีทองและตาสองสี ตาซ้ายเป็นสีน้ำเงิน ตาขวาเป็นสีเขียว เธอสวมชุดหนังเกล็ดมังกรสีแดงอมดำ คลุมด้วยเสื้อกั๊กสีขาวและสีทองที่ปักตราสัญลักษณ์ของไอซ์อูนโกด้านล่าง เธอสวมกางเกงขายาวสีขาวและรองเท้าชุบทองเข้าชุดกัน และรอบคอของเธอก็มีสร้อยคอรูปลูกโอ๊กที่เปล่งแสงสีทอง เธอมีแส้พันที่รอบเอว แล้วก็มีธนูประดับขนาดยักษ์ที่ด้านหลัง นอกจากนี้เธอยังสวมนาฬิกาที่ท่านไอซ์มอบให้แก่เธอ ซึ่งมีเสียงของผู้สร้างของเธอบันทึกเอาไว้ ออร่าเป็นเด็กสาวร่าเริงต่างจากน้องชายของเธอมารี เธอมักจะสั่งให้น้องชายทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอ ออร่าเหมือนจะดูไม่ถูกกับเชลเทีย แต่จริงๆแล้วพวกเธอนั้นรักกันดี เพราะผู้สร้างของเขาเป็นพี่น้องกันในชีวิตจริง ออร่าชอบสะสมสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะสัตว์ใหม่ๆที่ยังไม่เคยมี แต่กระนั้นเธอก็กลัวแมลงสาบของเคียวฮุโค ออร่าเคารพต่อท่านอายผู้เป็นนายสูงสุด พร้อมทำตามทุกคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย มาเร่เบลโลฟิโอเรเผ่าพันธุ์ Dark Elf ฉายา ทูตแห่งธรรมชาติที่ไม่น่าเชื่อถือ มาเร่เป็นน้องชายฝาแฝดของออรา และถูกสร้างโดยบุคุบุคุชากามะเช่นกัน มาเร่เป็นเด็กที่มีผิวสีเข้ม หูแหลม ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของ Dark Elf เขามีผมสีทองและตาสองสี ตาขวาเป็นสีน้ำเงิน และตาซ้ายเป็นสีเขียว เขาสวมชุดหนังสีน้ำเงินลายเกล็ดมังกรทั่วตัว คลุมด้วยเสื้อกั๊กสีขาวและสีทอง ที่ปักตราสัญลักษณ์ของไอซ์อูนโก และเสื้อคลุมสีเขียวสีป่า ด้านล่างเขาสวมกระโปรงสั้นสีขาวเข้าชุดกัน เผยให้เห็นต้นขาทั้งสองข้าง และบนคอมีสร้อยคอรูปลูกโอ๊กที่เปล่งแสงสีเงิน มือเรียวของเขาสวมถุงมือผ้าไหมสีขาวมันวาว และเขาถือไม้เท้าคาถาสีดำบิดเบี้ยว นอกจากฮิวมาแล้ว ผู้คนนอกนาสริกมักเข้าใจผิดว่าเขาเป็นผู้หญิง เนื่องจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขา และเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่เป็นหลัก มาเร่เป็นเด็กชายที่ขี้อายขี้ขลาด พูดจาติดขัด ซึ่งแตกต่างจากพี่สาวของเขาอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่มารีทำตามคำสั่งได้อย่างไร้ที่ติ เขาอาจทำตัวเหมือนกับอ่อนแอ แต่ลงมือได้อย่างเลือดเย็นและไร้ความปราณี ถ้าในเรื่องความแข็งแกร่งของผู้พิทักษ์ชั้น มาเร่เป็นอันดับที่สองรองจากเชลเทีย มาเร่ชอบอ่านหนังสือเงียบๆที่ห้องสมุดอาเชอร์เบอร์นีพอ มีงานอดิเรกในการสะสมพันธุ์พืชต่างๆ เขาเคารพต่อท่านอายผู้เป็นนายเหนือหัว และผู้สร้างของเธออย่างสูงสุด เขามักจะร้องไห้เวลาซาบซึ้ง หรือกลัวที่จะทำอะไรผิดพลาดให้ท่านอายทำผิดหวัง แต่คำพูดให้กำลังใจจากท่านอาย ก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่าขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าหากมาเร่ทำผิดพลาดขึ้นมาจริงๆ ก็มีเพียงท่านอายหรือบุคุบุคุชากามะเท่านั้นที่ปลอบโยนเขาได้ ผู้พิทักษ์พื้นที่ในชั้นนี้คือ กาโชคุโคชูโอ เผ่าพันธุ์พิสดาร ปรสิต ฉายา รูปร่างอัปลักษณ์ เราไม่มีรูปของเขานะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นปรสิตประเภทกาฝากร่าง คำอธิบายได้เขียนเอาไว้ว่า เขามีหน้าตาน่าเกลียดติดท็อปห้าของนาสริก และเขามักจะใช้มนุษย์เนี่ยเป็นบ้านของตัวเอง ผู้พิทักษ์ชั้นที่เจ็ด เดมิเอิร์ธ เผ่าพันธุ์พิสดาร ปีศาจอาร์คเดวิล ฉายา ผู้สร้างเพลิงโลกัน เดมิเอิร์ธถูกสร้างโดยอูเบลอาเลนโอดอร์ เขาเป็นผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันนาสริก และยังเป็นผู้ที่มีอำนาจสั่งการรองลงมาจากอัลเบโด อีกหนึ่งตัวตนของเขาในโลกใหม่คือ ราชาปีศาจยาดาเบล เดมิเอิร์ธถูกบรรยายว่า เป็นปีศาจร่างสูงที่มีผิวสีเข้ม และผมสีดำหวีเรียบเสยไปด้านหลัง ใต้แว่นตาทรงกลมมีดวงตาที่หรี่จนแทบมองไม่เห็น เขาสวมสูทสไตล์อังกฤษ พร้อมกับเนคไท แต่งตัวเหมือนสุภาพบุรุษ ด้านหลังมีหางสีเงิน ซึ่งปกคลุมด้วยแผ่นโลหะและหนามแหลมยาวหกอันที่ปลาย เดมิเอิร์ธเป็นปีศาจผู้ชั่วร้ายและซาดิสที่สุดในนาสริก เขาเพลิดเพลินกับการทรมานและทดลองเหยื่อ ซึ่งสะท้อนบุคลิกของผู้สร้างของเขาอย่างอูเบลได้กำหนดเอาไว้ เดมิเอิร์ธมองเหยื่อเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อให้ความบันเทิง และยินดีอย่างยิ่งเมื่อสามารถสร้างความสิ้นหวังและความเกลียดชังในจิตใจของพวกเขาได้ แม้จะโหดร้ายกับคนนอก เขากลับเป็นคนที่สุขุมรอบคอบ และซื่อสัตย์ต่อท่านอาอย่างแท้จริง รวมถึงแสดงความเคารพต่อเพื่อนร่วมงานในนาซาริก เขามีความสามารถเชิงกลยุทธ์สูง เข้าใจเจตนาของท่านไอซ์ได้อย่างลึกซึ้ง จนมักเป็นผู้อธิบายแผนแทนท่านไอซ์ โดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังตีความผิดและแจกกาวไปไกลขนาดไหน ผมชอบเรียกเขาว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งโรงงานกาวเลยนะครับ นอกจากนี้เดมิเอิร์ธยังเป็นช่างฝีมือผู้มีศิลปะในหัวใจ เขาทำงานไม้และสร้างสิ่งของสวยงาม แม้ในบางครั้งจะใช้เหยื่อเป็นแรงบันดาลใจ เขาทุ่มเทให้กับการเตรียมการทุกอย่างเพื่อความรุ่งเรืองของนาซาริก เช่นการผลิตม้วนคาถาเสริมกำลัง ในบทบาทของราชาปีศาจยาดาเบา เขายิ่งดูน่าเกรงขาม เป็นปีศาจจอมวางแผนที่หยิ่ง ยิ้มเยาะ และเจ้าเล่ห์ แต่กระนั้นก็ยังให้เกียรติผู้ที่มีความสามารถ เขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดในโลกใหม่ เป็นจอมบงการที่ทำประโยชน์สูงสุดให้แก่นาซาริก เพราะคิดว่าเป็นแผนของท่านนายนั่นเอง ผู้พิทักษ์พื้นที่ในชั้นที่เจ็ด กุริน เผ่าพันธุ์พิสดาร สลามลาวา เขาเป็นสลามลาวาขนาดใหญ่ที่มีเลเวลถึง เก้าสิบ เลเวลเลยนะครับ ผู้พิทักษ์พื้นที่ชั้นที่แปด วิกทิม เผ่าพันธุ์พิสดาร ทูตสวรรค์ ฉายา ทารกในครรภ์บูชายัญ วิกทิมคือผู้พิทักษ์ชั้นที่แปด ที่ถูกเรียกว่า ปราการด่านสุดท้ายของมหาสุสานนาซาริก เป็นไพ่ตายของกิลไอซ์อูนโก หากชั้นที่แปดถูกพิชิต กิลไอซ์อูนโกก็จะมีโอกาสถูกตีแตกได้ค่อนข้างสูง แต่ทว่าจากเหตุการณ์การบุกโจมตีโดยสัมพันธมิตรกิลแปดกิลรวมกับ เอ็น พี ซี กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิต นับเป็นการรวมกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในเกม เป้าหมายเพื่อเข้าโจมตีมหาสุสานนาซาริก แต่ทั้งหมดนั่นก็ต้องพบกับจุดจบและพ่ายแพ้ลงในชั้นที่แปด โดยพวกเขาถึงขั้นรายงานต่อผู้พัฒนาเกมเนื่องจากสงสัยว่ากิลไอซ์อูนโกใช้โปร เพราะว่าชั้นที่แปดนั้นยากจนเกินไป ถึงอย่างนั้นตัววิกทิมเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย เขามีเลเวลเพียง สามสิบห้า เท่านั้น ต่างจากผู้พิทักษ์ชั้นคนอื่นๆที่มีเลเวลที่หนึ่งร้อย พลังในการต่อสู้ของวิกทิมนับว่าอ่อนแอ แต่ความสามารถที่แท้จริงของเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวเขาตายต่างหาก เมื่อวิกทิมตายลง มันจะกลายเป็นเอฟเฟกต์ debuff ที่ทรงพลัง ถึงขนาดหยุดผู้รุกรานทั้งหมดได้ วิกทิมนั้นพูดภาษาเทพ ต้องใช้เวทแปลภาษาจึงจะสื่อสารกันได้ เขาภักดีต่อท่านอายผู้เป็นนายสูงสุด เขาถ่อมตัวและสุภาพ พร้อมที่จะสละชีวิตในฐานะเครื่องสังเวย เพราะวิกทิมเชื่อว่าหน้าที่เดียวของเขาคือรับใช้ผู้สูงสุดแห่งนัสริก ผู้พิทักษ์พื้นที่ชั้นที่แปด โอริโอโอเมกา เผ่าพันธุ์ มนุษย์อมตะ เธอคือน้องเล็กและเป็นผู้นำแห่งกลุ่มเมดดาวลูกไก่ ไพลอาดีส เธอคือผู้ที่ดูแลประตู teleport ทั้งหมดในมหาสุสานนาซาริก และยังเป็นคนที่ปกป้องคทาแห่งไอซ์อูนโก อาวุธประจำกิลด์ของจริง ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้ที่เขตศักดิ์สิทธิ์บุปผาซากุระที่พำนักของเธอ โอริโอโอเมการู้การเคลื่อนไหวทั้งหมดของพี่น้องทั้งเจ็ด โอริโอโอเมกานั้นดูเหมือนกับมนุษย์ธรรมดามากที่สุด เป็นหญิงสาวที่สวยสง่า เธอเป็นคนที่มีเหตุผล ใจเย็น และพูดจาอ่อนโยน เธอเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวในนาซาริกที่ครอบครองชีวิตนิรันดร์ ชั้นที่เก้านั้นไม่มีผู้พิทักษ์ชั้นอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าเป็นชั้นที่อยู่อาศัยของเหล่าผู้สูงส่งสมาชิกกิลด์ แต่ชั้นนี้ถูกดูแลโดยกลุ่มเมดดาวลูกไก่ไพลอาดีส และก็พ่อบ้านเซบาส ดังนั้นเซบาสจึงเปรียบเสมือนเป็นผู้พิทักษ์ชั้นอย่างไม่เป็นทางการของชั้นที่เก้า เซบาส เผ่าพันธุ์พิสดาร มนุษย์มังกร ฉายา ไอรอนบัตเลอร์ เซบาสเป็นผู้นำของกลุ่มไพลอาดีส เช่นเดียวกับโอริโอโอเมกา เขาไม่ใช่ผู้พิทักษ์ชั้น แต่ว่าแข็งแกร่งเทียบเคียงกับผู้พิทักษ์ชั้นอื่นๆ เซบาสไม่ได้ขึ้นตรงกับผู้พิทักษ์ชั้นที่นำโดยอัลเบโด จึงไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่ง ผู้ที่สร้างของเซบาสคือทัชมี หนึ่งในสี่สิบเอ็ดผู้สูงส่ง ลักษณะนิสัยของเขาจึงเหมือนผู้สร้าง เป็นคนที่รักในความยุติธรรมและปกป้องผู้อ่อนแอที่เป็นคนดี ผู้พิทักษ์ชั้นที่สิบ อัลเบโด เผ่าพันธุ์พิสดาร ปีศาจซักคิวบัส ฉายา ปีศาจสีขาวบริสุทธิ์ ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา เธอคือผู้นำของผู้พิทักษ์ชั้นทั้งหมด และเป็น เอ็น พี ซี ที่มีอำนาจสั่งการมากที่สุดในนาซาริก เธอถูกสร้างขึ้นโดยทาบูล่าสมรักดินา พร้อมกับพี่น้องทั้งสองคน คือคนโตพี่สาวนิเกรโด และน้องสาวรูเบโด อัลเบโด เป็นผู้บัญชาการอันดับหนึ่งของนาซาริก เธออ่อนโยนต่อผู้คนในนาซาริก แต่กลับมองคนนอก เป็นเพียงมดปลวกที่แสนโง่เง่าและอ่อนแอ เธอชื่นชอบในการทรมานศัตรู และหลงรักและภักดีต่อท่านอายอย่างสุดหัวใจ เพราะว่าท่านอายได้ไปเปลี่ยนตั้งค่านี้เอง ก่อนที่จะถูกพามาที่โลกใหม่ อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอจงเกลียดจงชังผู้สูงส่งคนอื่นๆ ที่ทอดทิ้งเธอและท่านอายไป เธอเลยสร้างทีมขึ้นมาอย่างลับๆ เพื่อสังหารเหล่าผู้สูงส่ง หากพวกเขากลับมา เธอครอบครอง World Item หนึ่งชิ้น คือกินนุนกาแกบ ซึ่งถูกมอบให้โดยทาบูล่าสมรักดินา ผู้สร้างของเธอ ผู้พิทักษ์พื้นที่ มิติพิเศษ ห้องท้องพระคลัง คลังสมบัติ แห่งมหาสุสานนาซาริก แพนโดราแอคเตอร์ เผ่าพันธุ์พิสดาร ด็อปเปอร์แกงเกอร์ ฉายา ปีศาจพันหน้า แพนโดราชื่นชอบในการจัดการไอเทมเวทมนต์ในคลังสมบัติมาก ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบหรือค้นคว้าทดลอง เขาถูกสร้างขึ้นโดยโมมันกะหรือท่านอายเอง ซึ่งสร้างจากตัวตนสุดเบียวของตัวเองที่สะท้อนผ่านแพนโดรา แพนโดราแต่งตัวเหมือนกับทหารจากนีโอนาซีในช่วงสงครามยูโรอาโคโลยีเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน นอกจากชุดที่เบียวแล้ว คำพูดยังเต็มไปด้วยประโยคที่เขาคิดว่าสุดเท่อีกต่างหาก แพนโดรานั้นเป็นคนที่ฉลาด มีนิสัยที่โอ้อวดและชอบแสดงออก แต่ในขณะเดียวกันก็มีเหตุผลรอบคอบ และตระหนักถึงเหตุผลของการกระทำของตนที่จะนำมาซึ่งผลกระทบ โดยเฉพาะเมื่อทำหน้าที่แทนท่านไอซ์ เขามักประเมินตนเองอย่างตรงไปตรงมา และพร้อมยอมรับความผิดพลาด หากการแสดงออกของเขาอาจทำลายชื่อเสียงของเจ้านาย ในการต่อสู้ เขายังคงใจเย็น มีสติ และวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อศึกษาศัตรูและสถานการณ์รอบตัว แม้ในสถานการณ์เสี่ยง เขายังกล้าทดลอง และดึงปฏิกิริยาจากฝ่ายตรงข้ามอย่างไม่เกรงกลัว ต่างจาก เอ็น พี ซี คนอื่นๆ เขานั้นกล้าที่จะตั้งคำถามต่อคำสั่งหากจำเป็น และให้คำแนะนำอย่างสร้างสรรค์ โดยไม่เข้าใจเจตนาของท่านไอซ์ผิดไป เขามีความเข้าใจลึกซึ้งในเป้าหมายของท่านไอซ์ เห็นความพ่ายแพ้เป็นเพียงอีกหนึ่งวิธีในการบรรลุชัยชนะ เขาภักดีต่อกิลด์และโดยเฉพาะกับท่านไอซ์เป็นอย่างยิ่ง พร้อมสู้แม้กับอดีตเพื่อนร่วมกิลด์หากจำเป็น เขายกย่องท่านไอซ์มาก และพยายามไม่ทำให้เจ้านายเสื่อมเกียรติต่อหน้า เอ็น พี ซี คนอื่นๆ นอกจากนี้ยังชอบค้นหาสิ่งของใหม่ๆที่ไม่รู้ที่มา ซึ่งความตื่นเต้นให้กับเขาอยู่เสมอ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วกับข้อมูลเบื้องต้นของเหล่าผู้พิทักษ์ชั้นและผู้พิทักษ์พื้นที่นะครับ หากชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นการ เอ่อ เล่าถึงสเกลพลังของผู้พิทักษ์ชั้นแต่ละคนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ